กัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
วันนี้มาชมสวนมะม่วงมะพร้าวชลดาริมสระ
จ้ะ ของดีเจชลดาจ้ะ
ปลูกเล่นๆเราก็ได้กินอยู่ค่ะ
ปลูกมาประมาณ5-6 ปีจ้ะ
จ้า5-6 ปีแล้วค่ะ
อันนี้เขาออกลูกให้กินแล้วนะคะ
ได้กินแล้ว
เรามาเก็บมะม่วงกันนะจ๊ะ
นี่ค่ะพี่ดาวเก็บมา
นี่
สอยเลยนี่
มาดูที่มะม่วงนี่
ยืนเก็บก็ได้ค่ะนี่ค่ะดู
แน่ลูกดกมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ
นี่ค่ะนี่
นี่
อันที่ดำๆก็คืออันนี้ของมะม่วงค่ะไม่เป็นไรปอกไปก็เนื้อดีนะจ๊ะ
เนื้อดีนะจ๊ะนี่ลูกดกจนอ่ะ
เป็นธรรมชาตินู่นนู่นนู่นสุกแล้วนู่น
นู่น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 ว้าย
นู่นนู่นสุกแล้วพี่ดาวนู่นนู่นนู่นพัน
ลูกทางนู้นสุกแล้วโอ้ยนะ
นู่นสุกแล้วนู่น
นี่ปลูก5-6 ปีเองนะได้กินแล้วนะแน่
นี่อันนี้เก็บไปเยอะแล้วค่ะเลียบไป2-3 รอบไอ้มีมดแดงฟ้ามะม่วงด้วย
มีมดแดงด้วยนะ
มดแดงค่ะทุกคน
นี่ชมสวนคุณดีเจชลดาจ้ะ
เดี๋ยวดิ
แกปลูกทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆปลูกทุกอย่างเลยมะพร้าวอันนี้ก็สระน้ำ
น้ำก็เลี้ยงปลาค่ะ
นี่ก็ขุดไว้เลี้ยงปลาจ้ะอยู่ธรรมชาติมากอันนี้ก็ต้นมะพร้าว คุณดีเจระวังตกสระนะคะ
พราว โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
คุณดีเจกำลังเก็บมะม่วงจ้ะซอยมะม่วงค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน
นะเก็บแล้ว
จะสุกแล้ว
ถ้าลนตุ๊บอย่าลงบ่อนะคะลงบ่อแล้วไม่ได้กินนะจ๊ะ
อันนี้ได้แล้วสุกด้วยค่ะนี่นี่นี่
ไหน
นี่อ้าว
นี่ได้แล้วจ้าเพื่อนๆจ้านี่
อ้าวนี่อันนี้
เดี๋ยวจะให้เชยชมนะจ๊ะ
พี่ดาวหยิบ
บื ดนี่นี่นี่
สุกแล้วค่ะ
สุกแล้วจ้านี่
สุกลูกเดียว
สุกลูกเดียวนอกนั้นมีแต่ลูกดิบนะ
ยาสุกลูกเดียว
นั่นนะ ระวังระวังมะม่วงโอ้เนี่ยระวังไอ้นี่ด้วย
นี่ อันนี้ได้อีก2
ระวัง
ลูกค่ะ
นี่2 ลูกค่ะนี่ได้แล้วจ้าโอ้
โอ้
ยมีตะเก้ามีตะกร้อเก็บอย่างดีเลยจ้ะ
ย ไม่งั้นมันจะหล่นค่ะ
นี่คุณดีเจสวย คนสาวสวยเนี่ยปลูกทุกอย่างได้กินเลยจ้ะเนี่ย
ได้กินมะม่วงมะพร้าวมะละกอ มะละกออู้ใหญ่มากลูกนี้
ลูกนั้นใหญ่มากเดี๋ยวเอาลูกนี้ โยนไปก่อน
อ้ายตุ๊บลงน้ำไม่บอกไม่ลง
อ้าตกลงบ่อ โอ้นึกว่าแต่ลงบ่อเอ
ไม่ลง้
ยนี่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 
หยิบ
ได้แล้วจ้าได้แล้ว 3 ลูกแล้วมีคนสอยแล้วมีคนเก็บนะจ๊ะ
มีคนซอยมีคน นี่เข้ามาอีกแล้ว
นี่มาอีกแล้วนี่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 
อาจับระวังอันนี้ด้วยมันจะมีข้างบนมันจะมีมามีมีด
ระวังระวัง นี่ นี่โอ้
ไว้ตัด
ย
อู้ลูกนี้ช่อใหญ่นี่ยืนเก็บได้เลย
ดกมากเลยจ้ะ
นี่นะคะเดี๋ยวโชว์ให้
เดี๋ยวโชว์คุณดีเจคนเก็บพี่ดาวเป็นคนนั่น
นี่ค่ะพี่ดาวนี่ใหญ่มาก
นู น่าใหญ่มากเลยจ้า
นี่ อันนี้ค่ะโชว์ต้นโชว์พวงนี้ไป
เพื่อนๆจ้านี่นี่นี่โชว์นะ นี่นี่
วันนี้จะปีนไหม
ปลูกแล้วได้กินจริงนะจ้านี่
ดูว่าดีเจจะปีนให้ดูนะจ๊ะ
คุณดีเจ สุดยอดเลยนะคุณดีเจระวังมดแดงด้วยนะคะ
จ้า
นั่นคุณดีเจจะปีนต้นมะม่วงจ้ะ
นี่ค่ะธรรมดาที่ไหน ปีนแล้วนะคะทุกคน
<laughs> เคยแต่ธรรมดาบ่นั่นน่ะนั่นน่ะปีนต้นมะม่วงแล้วนั่นน่ะนั่นคุณดีเจระวังนะจ๊ะ
วัดดาวปีต้น อันนี้ค่ะหยิบ
ว้าวโอ้โหสุดยอดเลยจ้า
นี่
เพื่อนๆจ้านะ
อยู่บนต้นไม้ค่ะ
หนูบนต้นไม้นะจ้าเนี่ย
ดูแดงๆอะไรดำ
ไปฮะเอาฮะเอาฮะนี่นี่
อันนี้สุกนี่ แดงๆมือหนูลังดำนี่